รู้ก่อนรวยหลักทางสายกลางที่สร้างความมั่นคงอย่างยั่งยืนที่พระพุทธเจ้าสอน เคยสงสัยไหมว่าทำไมบางคนมีเงินแล้วมีความสุข แต่บางคนมีเงินกลับทุกข์ยิ่งกว่าเดิม เคล็ดลับอยู่ที่หลักการที่คนรวยยั่งยืนใช้ แต่ไม่ค่อยมีใครพูดถึง หลายคนเข้าใจผิดว่าพุทธศาสนาสอนให้ปฏิเสธความมั่นคง แต่ความจริงแล้ว พระพุทธเจ้าทรงสอน มัชฌิมาปฏิปทา หรือทางสายกลางที่ไม่ยึดติดทั้งความจนและความรวย อย่างการใช้ชีวิตเรียบง่าย ไม่ฟุ้งเฟ้อ และการให้ทานอย่างมีปัญญา สูตรสร้างความมั่นคงตามหลักพุทธะมี 4 ข้อ 1. ขยันและรักษาทรัพย์ด้วยความซื่อสัตย์ 2. รู้จักประมาณในการใช้จ่าย 3. คบมิตรที่ดีมีปัญญาเรื่องการเงิน และ 4. ดำรงชีวิตพอเพียงไม่ฟุ้งเฟ้อหรือตระหนี่จนเกินไป การเงินที่ยั่งยืนไม่ได้วัดตัวเลขในบัญชี แต่วัดที่ความสุขต่อหน่วยรายได้ หรือความสามารถในการมีความสุขกับสิ่งที่มี โดยไม่ต้องพึ่งพาวัตถุมากเกินความจำเป็น ความมั่งคั่งที่แท้จริงคือดุลภาพระหว่างการหาเงินกับการใช้ชีวิตที่มีความหมาย ไม่ใช่แค่มีมาก แต่ต้องพอดี อยากรวยอย่างมีความสุขเริ่มต้นด้วยการเปลี่ยนมุมมองต่อเงิน จากเครื่องมือแสวงหาความสุข เป็นเครื่องมือสร้างคุณค่าและอิสรภาพต่อชีวิต อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับเทคนิคการพัฒนาเศรษฐกิจและจิตใจไปพร้อมกันนะคะ